โอ้ สวยงามครับสวยงาม สวยงามมากครับเยี่ยมเยี่ยมเย
ยัง
้ สวัสดีครับพี่น้องป้องไปสุภูทุกคนนะครับผมวันนี้คนหลังเขา Channel นะครับนี่ครับผม เอากาแฟครับผมกาแฟคนหลังเขาคาเฟ่นะครับผมมาให้ลุงกับป้าครับผมไปเดี๋ยวไปให้ลุงกับป้าเลยครับ มีชามะนาวกับชาไทยนะครับผมนะเดี๋ยวไปให้ป้าที่เถียงนาครับผม ลุง ป้า ตามมาครับ โอเคครับพี่น้องนี่ครับคนหลังเขาคาเฟ่ครับผม ก็มีชามะนาวของป้านะชามะนาวเนาะคุณบอก
ยาวมะนาว
ในชาไทยลุงชอบ
ครับ
อ่าชนหน่อยครับชนหน่อยครับผมเก๋ไก๋ครับนี่
จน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 เอ้ ย
นี่ครับคนหลังเขาคาเฟ่ครับนี่ครับดีเกดีไซน์ดีไซน์ แซ่บบอแซ่บบอ
เออจำไปหาตอบแบบนี้ล่ะ
แซ่บบอ
ชิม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 
อืม
อืม
นี่อยู่เถียงนาครับผมบรรยากาศโอ้ลม สบายเลยวันนี้ โอ้วันนี้มาเยี่ยมลุงกับป้าครับที่เถียงนาครับวันนี้ อืม กาแฟด้วยเนี่ย เป็นไงแซ่บปะครับชามะนาวอ่ะ
แซ่บดูเช้ามะนาว
อืมแซ่บอยู่ครับ นี่ครับคนหลังเขาคาเฟ่นะครับผมพี่น้อง อืม
กินหน่อย
ครับผมพี่น้องป้องไปครับผมวันนี้นะครับคนหลังเขา Channel นะครับ ก่อนที่เราจะ ทำเมนูอาหารกันนะครับวันนี้มีเกมกิจกรรมนะครับเดี๋ยวให้มาลุงให้ลุงกับป้านะครับมาเล่นกิจกรรมนะครับว่าถ้าวันนี้ลุงกับป้านะครับทำกิจกรรมที่ผม มีเกมนะครับให้เล่นนะครับถ้าเล่นผ่านนะครับ เราจะได้ให้กินนะครับ <laughs> เดี๋ยว เกมนั้นก็คือง่ายๆครับโยนลูกบอลโยนโยนลูกบอลนะครับผมนี่นะครับ เอาให้ลงปิ๊บให้ได้นะครับผมถ้าลงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะทำเมนูเด็ดๆให้ลุงกับป้าได้กินกันครับผมเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับไป โอเคครับผมก็เกมง่ายๆนะครับเดี๋ยวให้ป้านะครับถือลูกบอลไว้ไม่ได้พาไปเตะบอลนะครับผมนี่ครับดูก็รู้ครับผมหนาวหนาวนะครับเดี๋ยวให้ป้านะครับโยนใส่ปิ๊บเดี๋ยวลุงเนี่ยถือปิ๊บ แล้วก็โยนให้ให้ลงปิ๊บนะครับผมเหมือนคล้ายๆแชร์บอลเลยครับผม อันนี้เอาลงไปอยากเก็บไปก่อนโอ้ย เขาก็รู้หมดตัวลุงเว้ย <laughs> เอาเอาลุงไปอยู่นู่นเดี๋ยว ยืนเลยลุงลุงตรงนั้นแหละเป็นผู้รักษาประตูป้าอยู่นี่แต่ว่าก่อนที่เราจะได้กันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมสั่ง music มา ต้องมี music ครับบรรยากาศแบบนี้ครับต้องมีครับ โอเค เอาโยกหน่อยครับผม เออ เออเออ เอาเลย เออเออเออ โอ้ ดูเฮ้ยเฮ้ยหมู หมูออกมาครับพี่น้อง โอ้โห วันนี้นะครับเราจะทำเมนู หมูอบฟาง เย้ หมูออกมาครับผม ไปไปทำหมูอบฟางกันครับผม หมักหมูเลยนะครับผมเรามาเตรียมเครื่องหมักหมูกันก่อนเลยครับ ครับวัตถุดิบนะครับนี่ครับเราต้องตำนี่ก่อนนะครับพริกไทยครับเตรียมมาเรียบร้อยนะครับผมใส่ลงไปเดี๋ยวมาตำพริกไทยกันก่อนนะครับผม สากสากไหนครับผมโอเค สากอยู่นี่ครับ <laughs> ตำก่อนนะครับ โอเคครับตำละเอียดแล้วครับผม นวดเลย ซอสปลาเกี๊ยวก่อนนะครับ ครับช่วงที่รอนะครับเดี๋ยวเรามาเฮ็ดน้ำจิ้มกันเลยนะครับผมนี่ หอมซอยครับผมหอมแดงซอยครับ ใส่ลงไป พริกป่นครับใส่ลงไป ข้าวคั่วครับ น้ำตาลปี๊บ ผงชูรสครับ น้ำปลาจวดจวด จวดจวดครับสอง น้ำมะนาวครับผมเรมอน ก็นี่ใส่ลงไปครับน้ำมะขามเปียกครับผมพี่น้อง ชิมครับผม โรยด้วย ต้นหอมผักชีครับผม นี่ เรียบร้อยครับผมโอเคนี่ครับน้ำจิ้มสูตรเด็ดครับผม
ว่ามันได้กินถั่วมันสวบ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 มันกินเพราะว่า มันเปื่อยมันเปื่อยน้ำมันก็สิอ่อนมันบ่บัดมันก็กินไป พวกคุณก็ได้กินถั่วพวกคุณไว้เต็ม
โอเคครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราคูปิ๊บเลย ครับผมแล้วผมก็จะไล่คาถานะครับน้ำมันเครื่องสุกแล้วครับผมได้ยัง โอ้ยเล่นเองไหม อ่ะ ขวบครับ นี่ครับเอามือนี่นะครับผมพี่น้อง โอเคครับพี่น้องครับ เราพร้อมแล้วครับผม ประธานในพิธีครับเชิญครับผม โอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นแจ่มจ้า เอาลุงครับจัดการเลย หมูอบฟางของเรานะครับหมูอบเฟียงนะครับผม จะเป็นยังไงครับผมลุงจัดการเลยครับชาวภารกิจเดี๋ยวนี้ครับผม ผู้ชุมเพลิงครับมาแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผมว่าหมูอบเฟียงหรือหมูอบฟางเราจะเป็นยังไงครับผมติดตามเลย วันนี้ลมแรงนะครับก็ค่อยๆใส่ไปทีละนิดนะครับผม ดูหมูของเราว่าจะเป็นยังไงหน้าตามัน ช่วงที่รอนะครับผม ครับเดี๋ยวเรารอบสุดท้ายแล้วนะครับผมเรามาลุ้นกันเลยครับรอบนี้ มาสิ จัดการเลยครับผมพี่น้องมาลุ้นกันเด้อพี่น้องเอ้ย
เออลุ้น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 
โอ
เออลุ้นลุ้นลุ้น
้
ลุ้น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 
ใส่ถุงข้างใส่
ครับนี่ครับ เด้อ เด้อ
เบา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 
โอ้
โอ้ สวยงามครับสวยงาม สวยงามมากครับเยี่ยมเยี่ยมเย
ยาย
้
พูดวันที่แปดฮ้อนฮ้อนบ่ฮ้อนนะ
ฮอนบนนะ
ฮ้อนบ่
โอ้บฮอนครับ
บ่ฮ้อนเดี๋ยวบ่ฮ้อนก็จับออกมา
นี่ โอ้ย กำลังดีกำลังแซ่บ นี่
เออเป่งไปได้เป่งไปได้
นี่ครับ โอ้ยฮอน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  โอ้มันมั้ง อืม
เออเป่งไปได้
ครับผม
ถ่ายเบิ้งถ่ายดูถ่ายดู
ครับผมเรียบร้อยแล้วครับผมพี่น้องครับนี่ครับ หมูสามชั้นนะครับอบฟางครับผมอบเฟียงของเรานะครับผมนี่ครับหน้าตา มา เดี๋ยวเรามาจัดการกินกันเลยครับผม นี่ครับ ดูครับสีสันครับ ว้า งามงามครับผมมา มาครับผมมากินน้ำกันนะครับผมมาเด้อครับผม มาข้าวเหนียวฮ้อนๆครับผมกับนี่ครับ อันนี้หมูสามชั้นนะครับผมอบเฟียงครับอบฟาง
หมูสามชั้น <laughs>
นี่ครับผม มาเด้อ อือ อือมันหอมเนาะมันนุ่ม
หอมเพียง
อืม
นุ่มพร้อม ทั้งเผ็ดพร้อมแม่งมันเนี่ย
อืม อืมใช้ได้ครับอ่ามีผักด้วยครับผม มีผักกำนะครับ นี่ครับ โอ้น้ำน้ำจิ้มน้ำจิ้มแซ่บครับผม อืม น้ำจิ้มสุดยอดครับ อืม
ผักกับพร้อมโอ้ยอร่อยมากมาก
อืม อืม นุ่มครับหอม ก็ไม่ได้อบนานนะครับพี่น้องก็อบประมาณสามรอบกว่าๆแล้วก็รอให้ไฟมันมันเฮิงแล้วมันอบอยู่ข้างในครับพอดีเลยครับผม อืมครับ
แล้วเอาข้างทางหัว
หืมไปอย่างข้างทาง
ขาย
ไปที่ขายดีครับป้าปาด ปัดที่นี่ โอ้เนี่ยแซ่บอีหลีอืม
แม่
ยอมรับ ป้าเราจะดูได้ไงว่าหมูมันสุกเนี่ย สุกป่ะ
ใส่ใส่เขา
สุกอ่ะ อือหือ ครับ
น้ำไป
พี่น้องครับก็วันนี้คนหลังเขา Channel นะครับก็ลุงกับป้าก็ได้ทำกิจกรรมนะครับพาเล่นเกมนะครับได้สำเร็จก็เลยวันนี้จัดเมนูเด็ดให้นะครับผมหมูสามชั้นอบเฟียงนะครับอบฟางสมใจไหมครับวันนี้ป้า
สมใจ
ลุงเป็นไงครับสุดยอดไหม
อืม
ครับ ก็ยังไงครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับคนหลังเขา Channel ครับผมวันนี้ผมลุงกับป้าก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครั
บาย
บ บ๊ายบายเดี๋ยวกินกันก่อนนะครับผมแรงแล้วหิวอ่ะ เจอกันครับ